เรื่องราวของกลุ่มเด็กแว้นที่เป็นแก๊งค้ายาที่มาอาศัยอยู่ในบ้านโชคดีเพื่อต้องการจะกบดานแต่ได้เจอกับดวงวิญญาณที่มาหลอกหลอนเข้าพวกเขาจะทำอย่างไรเพื่อหนีรอดดวงวิญญาณนี้ไปได้มาติดตามรับฟังไปพร้อมๆกันครับ
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันสนถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม
Speaker, speaker.
วันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่องบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ในตอนสายลับจับแว้นผลิตโดยบริษัททวินเฟลมเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการรับชมบ้านโชคดีเดอะซีรีส์แบบเต็มๆสามารถรับชมแบบสดๆได้ทางช่องไทยรัฐทีวีหรือกดเลขสามสิบสองออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สามทุ่มครึ่งและสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง YouTube ช่องทวินเฟลมบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ในตอนสายลับจับแว้นเรื่องราวเปิดเรื่องมาที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เขานั้นมีชื่อว่าปอนซึ่งครอบครัวของปอนนั้นก็ค่อนข้างที่จะยากจนปอนอาศัยอยู่กับแม่ซึ่งแม่ของปอนนั้นก็มากดดันปอนให้ไปหางานทำเพื่อมาช่วยจ่ายค่าบ้านไม่งั้นจะไม่มีค่าเช่าบ้านและจะต้องออกไปนอนข้างนอกหลังจากนั้นตัวของปอนเขาก็ได้ไปหาเพื่อนกลุ่มเด็กแว้นที่พวกเขานั้นทำงานลับๆกันอย่างหนึ่งนั่นคือการส่งยานั่นเองซึ่งปอนนั้นเขาไม่รู้จะทำอย่างไรเลยมาเข้ากลุ่มกับคนพวกนี้ซึ่งพวกมันก็ยอมให้ปอนนั้นทำด้วยแต่มีข้อแม้ว่าถ้าปอนนั้นถูกจับได้ห้ามซักทอดเด็ดขาดซึ่งเมื่อปอนมาทำงานแรกเขากลับถูกตำรวจจับและเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ปอนเขากลับมาหาพวกโรเต้แล้วก็เอาเงินที่เขาไปส่งยามาให้กับโรเต้ซึ่งตัวของปอนนั้นก็มีอาการสั่นๆจนทำให้พวกโรเต้นั้นสงสัยแต่ปูก็บอกไปว่าสงสัยปอนมันคงจะกลัวทำครั้งแรกก็คงจะตื่นเต้นนะซึ่งขณะนั้นเองก็มีเด็กแว้นอีกกลุ่มหนึ่งที่หัวโจกนั้นมีชื่อว่าแชมป์มาเบิ้ลรถอยู่ใกล้ๆจึงทำให้ลอตเต้นั้นไม่พอใจและเกือบมีเรื่องกันทั้งสองแก๊งจึงท้าดวลแข่งรถกันและในคืนนั้นขณะที่แชมป์กับลอตเต้กำลังจะทำการแข่งรถกันอยู่จู่ๆก็มีรถตำรวจขับมาพอดีทุกคนจึงพากันแยกย้ายกันหนีลอตเต้กับปอนได้ขี่แยกออกมาอีกทางหนึ่งเพียงแค่สองคนแล้วก็มาหลบกันที่บ้านหลังหนึ่งที่มันเก่ามากๆซึ่งบ้านหลังนี้นั่นก็คือบ้านโชคดีนั่นเองพวกเขาทั้งสองคนนั้นเข้ามาหลบข้างในบ้านเพราะเห็นว่าไม่มีคนแต่ก็มีตำรวจนั้นขับตามพวกเขามาแล้วก็เข้ามาที่บ้านหลังนี้แต่จู่ๆตำรวจก็วิ่งหนีไปและร้องโวกเวกโวยวายเหมือนว่าเห็นอะไรบางอย่างปอนและลอตเต้จึงออกไปดูบ้างว่าตำรวจนั้นเห็นอะไรสิ่งที่พวกเขาได้เห็นนั้นคือชุดไทยที่แขวนอยู่ตรงต้นไม้ด้านนอกบ้านลอตเต้เขาจึงมาพยายามสตาร์ทรถของเขาแต่ก็สตาร์ทไม่ติดซึ่งขณะนั้นเองคนในแก๊งที่เหลือก็โทรมาหาลอตเต้ลอตเต้จึงโทรบอกให้ทุกคนนั้นมาที่นี่ซึ่งทุกคนนั้นก็ออกไอเดียว่าบ้านหลังนี้เหมาะเป็นที่กบดานของทุกคนหลังจากนั้นทุกคนก็เริ่มสำรวจบ้านแล้วก็พบว่าบ้านนี้มันเก่ามากๆเลยแล้วก็ไม่ได้ถูกทำความสะอาดเอาไว้ทุกคนจึงคิดว่าจะใช้ที่นี่เป็นที่หลบซ่อนตัว และเรื่องราวก็ย้อนไปในตอนที่ปอนนั้นถูกตำรวจจับตัวไป ซึ่งผู้กองและก็จ่าถามปอนเกี่ยวกับคนที่มีชื่อว่าโจอี้ซึ่งเป็นลูกพี่ของลอตเต้อีกทีหนึ่งแต่ปอนก็บอกว่าเขาไม่รู้จักเลยผู้กองจะบอกไปว่าไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรแต่ปอนนั้นมีหน้าที่ที่จะต้องเอา จี พี เอส นี่ไปติดตั้งในรถของโจอี้ซึ่งปอนนั้นก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะเขาต้องแลกกับการที่เขานั้นไม่ต้องติดคุกและเรื่องราวก็ตัดมาณปัจจุบันโจอี้เขาได้เดินทางมาที่บ้านโชคดีตามที่ลอตเต้นั้นได้บอกทางเอาไว้ซึ่งเมื่อโจอี้มาถึงก็ชวนพวกน้องๆนั้นดื่มกันเลยและเขาก็ใช้พวกรุ่นน้องไปเอาเหล้าที่รถซึ่งปอนก็ใช้จังหวะนั้นจะเอา จี พี เอส มาติดไว้ที่รถของโจอี้แต่ว่าลอตเต้เข้ามาเห็นซะก่อนปอนจึงแก้ตัวไปว่าเขาชอบรถโจอี้ซึ่งตัวของลอตเต้นั้นก็ไม่ได้สงสัยอะไรจังหวะนั้นปอนได้ทำ จี พี เอส หายไปและไม่ทันได้ใส่เข้าไปในรถเรื่องราวตัดมาในวันต่อมาปอนเขาได้เอาเงินส่วนแบ่งมาให้กับแม่ซึ่งแม่ก็บอกว่าไม่รู้ว่าไปหาเงินมาได้ยังไงแต่อย่าทำให้เดือดร้อนมาถึงเธอก็แล้วกันหลังจากนั้นปอนก็ไปหาผู้กองกับจ่าแล้วก็เอายาที่เขาต้องไปส่งมาให้กับจ่าเพื่อแลกกับเงินจะได้ทำให้พวกลอตเต้ไม่สงสัยผู้กองได้มอบหมายอีกงานหนึ่งให้กับปอนให้ปอนนั้นช่วยสอดส่องคนที่เป็นหัวหน้าแก๊งแล้วก็ส่งข่าวมาให้กับผู้กองซึ่งจ่านั้นก็ขู่ว่าถ้าไม่ทำเขาจะบุกไปที่บ้านของปอนเลยหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาที่กลุ่มของแชมป์ที่วันนี้เขาจะมาท้าแข่งกับกลุ่มของลอตเต้และแชมป์ก็มาพร้อมกับเด็กของเขาที่มีชื่อว่านกซึ่งแชมป์แล้วก็ลอตเต้ก็ได้ท้าดวลกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งวันนี้โจอี้ก็มาเป็นกรรมการให้ด้วยแชมป์นั้นก็ท้าลอตเต้ไปว่าถ้าเขาชนะเขาจะเผารถของลอตเต้ลอตเต้จะบอกไปว่าก็ได้งั้นถ้าเขาชนะเขาจะขอนกมาเป็นเด็กของเขาแทนหลังจากนั้นการแข่งขันก็เริ่มขึ้นระหว่างการแข่งขันลอตเต้ดูท่าเหมือนจะแพ้เขาจึงหย่อนตะปูเรือใบลงไปบนถนนในตรงที่รถของแชมป์กำลังจะวิ่งมาซึ่งก็ทำให้รถของแชมป์นั้นยางรั่วและเขาก็แพ้ไปแชมป์มาโวยวายกับลอตเต้แต่ก็ถูกโจอี้เข้ามาขวางเอาไว้พร้อมกับเอาปืนมาขู่แชมป์ด้วยแชมป์จึงไปบอกกับนกว่าไม่ต้องกลัวถ้าไปถึงที่มันเมื่อไหร่ก็ให้ส่ง จี พี เอส มาให้เดี๋ยวเขาจะตามไปช่วยหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาตอนที่นกมาถึงที่บ้านโชคดีและขอตัวไปเข้าห้องน้ำเธอจึงรีบส่ง location ไปให้กับแชมป์และกลุ่มของแชมป์ก็บุกมาที่บ้านโชคดีนกที่อาศัยช่วงชุลมุนกำลังจะหนีไปกับแชมป์แต่พวกกลุ่มของแชมป์นั้นก็ถูกวิญญาณของหญิงสาวที่มาปรากฏตัวให้พวกมันเห็นและรีบขับรถหนีกันไปหมดเลยจนนกนั้นไม่สามารถหนีไปได้ลอตเต้จึงคิดว่าที่ทุกคนนั้นขับหนีไปเป็นเพราะว่ากลัวชุดนางรำที่แขวนอยู่ตรงต้นไม้ลอตเต้จึงไปเอาชุดนี้เข้ามาในบ้านรวมถึงพานกกลับเข้าไปในบ้านด้วยเช่นเดียวกันแม้ว่าปูจะพยายามห้ามเอาไว้แต่ตัวของลอตเต้ก็คิดว่าชุดนี้เป็นชุดนำโชคของเขา และลอตเต้ก็กำลังจะพานกขึ้นไปทำไม่ดีไม่ร้ายที่ด้านบนแต่ปอนนั้นก็พยายามจะห้ามเอาไว้เขาจึงบอกว่าถ้าชอบเดี๋ยวเขาแบ่งให้ก็ได้แต่ต้องหลังจากที่เขานั้นสบายเฮเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นตัวของลอตเต้ก็พานกขึ้นไปด้านบนและกำลังจะทำการสบายเฮนกแต่จู่ๆก็มีเสียงคนมาเคาะประตูซึ่งคนที่มาเคาะนั่นคือวิญญาณของหญิงสาวนั่นเองนกใช้จังหวะที่ลอตเต้ไปเปิดประตูเอาไม้มาตีหัวลอตเต้แล้วก็หนีเข้าไปในห้องเสาตกน้ำมันซึ่งลอตเต้ก็พยายามเคาะห้องแต่นกนั้นก็ไม่เปิดเขาจึงเรียกให้ทุกคนนั้นขึ้นมาและพยายามพังประตูเข้าไปแต่เมื่อไม่ว่าใครพยายามไปชนกับประตูนั่นก็เหมือนจะถูกผลักออกมาแล้วก็ลื่นล้มโดยไม่ทราบสาเหตุแต่จู่ๆประตูมันก็เปิดออกมาเองทุกคนจึงเข้ามาในห้องเสาตกน้ำมันนี่แต่ก็ไม่เจอนกและคิดว่านกอาจจะกระโดดหน้าต่างออกไปแล้วทุกคนจึงพยายามตามหารอบบ้านแต่ก็ไม่เจอเลยขณะนั้นเองรถโจอี้ก็ขับเข้ามาในบ้านพอดีและเขาก็หยิบเครื่อง จี พี เอส และก็ถามว่าใครในนี้เป็นสายตำรวจซึ่งลอตเต้ก็นึกได้ว่าปอนมาทำอะไรลับๆล่อๆที่รถของโจอี้และคิดว่าปอนนั่นแหละคือสายตำรวจหลังจากนั้นปอนก็เลยถูกทำร้ายแล้วก็ถูกจับโยนเข้ามาในห้องเสาตกน้ำมันซึ่งเขาก็ได้เจอกับนกที่ซ่อนตัวอยู่ในนี้ที่จริงแล้วทุกคนถูกผีบังตาไม่ให้เห็นนกทั้งๆที่นกนั้นนั่งอยู่ในห้องนี้นกจึงมาแก้มัดให้กับปอนและปอนก็เลยยืมโทรศัพท์ของนกโทรหาผู้กองและบอกว่าพวกมันกำลังโทรตามนายใหญ่ให้มาที่บ้านโชคดีหลังจากนั้นปอนก็ให้นกนั้นมัดเชือกกลับคืนเพื่อไม่ให้ผิดสังเกตและเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่นายใหญ่มาที่บ้านหลังนี้พอดีนายใหญ่จึงสั่งให้เอาตัวปอนลงมาซึ่งเมื่อเพื่อนๆของลอตเต้นั้นขึ้นมาเอาตัวปอนครั้งนี้พวกมันนั้นเห็นนกจึงพาตัวของนกนั้นลงไปด้วยซึ่งก็ดูเหมือนว่าไอ้นายใหญ่นี่มันจะชอบนกและต้องการจะได้นกไปเป็นเมียมันเลยขอจากลอตเต้ซึ่งลอตเต้ก็จำใจให้ไป นายใหญ่มันจึงมาถามกับปอนว่าปอนนั้นเป็นสายให้กับตำรวจคนไหนแต่ปอนนั้นก็บอกว่าเขาจำไม่ได้และไม่รู้จักชื่อซึ่งขณะนั้นเองตัวของนายใหญ่ก็เห็นว่าปอนนั้นมองหน้าเขาแบบตาขวางแล้วก็มีเลือดออกที่ดวงตาด้วยจึงทำให้นายใหญ่นั้นไม่พอใจและสั่งให้ลูกน้องจัดการกับปอนแต่เมื่อลูกน้องของนายใหญ่นั้นทำร้ายปอนคนอื่นกลับเจ็บแทนปอนทั้งลอตเต้ที่ถูกต่อยที่ท้องโจอี้ที่ถูกต่อยเข้าที่หน้าและคนอื่นๆก็ค่อยๆล้มลงไปนายใหญ่คิดว่าปอนนั้นมีของดีเขาจึงเอาไม้เท้าของเขามาทุบหัวปอนซึ่งกลายเป็นเขาเองที่โดนเขาซะเองปอนจึงใช้จังหวะนั้นพานกหนีขึ้นไปบนห้องเสาตกน้ำมันเหมือนเดิมนายใหญ่จึงสั่งลูกน้องให้วิ่งตามขึ้นไปแต่ลูกน้องนั้นกลับเห็นว่าชุดนางรำมันลอยอยู่ด้านบนและจู่ๆชุดนางรำนั่นมาค่อยๆลอยลงมาและกลายเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่มาปรากฏตัวขึ้นทุกคนตกใจเป็นอย่างมากและพยายามจะหนีออกจากบ้านโชคดีแต่ประตูมันก็ล็อกไม่สามารถออกไปได้ซึ่งวิญญาณของหญิงสาวนี้ก็มาเล่นงานลอตเต้จนเขานั้นสลบไป นายใหญ่จึงใช้จังหวะนั้นรีบปีนหน้าต่างออกจากบ้าน และเมื่อนายใหญ่กับลูกน้องเข้ามาในรถ รถมันกลับสตาร์ทไม่ติด และประตูก็ล็อกเอง ซึ่งวิญญาณของหญิงสาวจึงถามทุกคนไปว่าพวกมึงจะไปไหนกัน ขณะนั้นตำรวจก็บุกเข้ามาในบ้าน แล้วก็มาจับตัวนายใหญ่ที่อยู่บนรถได้พอดี แล้วก็เจอของกลางที่เป็นยาบ้าล็อตใหญ่ที่อยู่ที่ด้านหลังรถของนายใหญ่ หลังจากนั้นตำรวจก็รวบตัวทุกคน ทั้งโจอี้ ลอตเต้ และทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องขึ้นไปบนรถ และพาไปที่โรงพัก ส่วนปอและนกก็ถูกนำตัวมาทำแผล ซึ่งปอก็บอกไปว่าถ้าต่อจากนี้พวกมันออกมาจากคุก และผมจะทำยังไง จู่ๆก็มีเสียงของปูที่บอกว่าไม่เป็นไรหรอก ยังไงก็มีกูอีกคนหนึ่ง ซึ่งที่แท้จริงแล้วปูเขาก็เป็นสายตำรวจอีกคนหนึ่ง การที่ จี พี เอส ที่ปอนั้นทำหายไปอยู่ในรถของโจอี้ได้ นั่นก็เป็นฝีมือของปูนั่นเอง ปูจึงถามกับปอนไปว่านี่ปอนไม่เห็นผีจริงๆหรอ ซึ่งปอนก็บอกว่าเขาไม่เห็น ปูจะบอกว่างั้นเขาขอกลับก่อน เขาไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว รู้สึกสยอง หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันกลับ ผู้กองก็มาส่งปอนที่บ้าน และเรื่องราวบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ในตอนสายลับจับแว้นก็ได้จบลง ก็ต้องบอกว่าใน อี พี นี้นะครับผม วิญญาณของหญิงสาวเนี่ยหรือแก้วนะครับ เธอได้สวมชุดไทยชุดใหม่แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่ามีคนเนี่ยเอามาถวายให้กับเธอนะครับผม เธอจึงได้เปลี่ยนจากชุดขาวมาเป็นชุดไทยแล้ว จากที่ผมเนี่ยได้วิเคราะห์ไว้ใน อี พี ที่แล้วนะครับผมว่าวิญญาณของแก้วเนี่ยอาจจะเป็นคนในยุคสมัยก่อนหรือเปล่า เพราะว่าใส่ชุดไทยใน อี พี นี้ก็ทำให้เราได้รู้แล้วนะครับผมว่าชุดไทยที่เธอนั้นสวมใส่เป็นเพราะว่าคนเนี่ยอาจจะมาถวายให้ก็ได้ จริงๆเธออาจจะเป็นคนในยุคปัจจุบันที่คอยปกปักรักษาบ้านหลังนี้ แต่บ้านมันค่อนข้างเก่าแล้ว ผมก็เลยคิดว่าวิญญาณเนี่ยอาจจะอยู่มานานแล้วนะครับผม ซึ่งใน อี พี นี้เหมือนว่าบ้านเนี่ยไม่ได้ถูกเช่าไว้นานแล้ว ก็เลยแบบดูค่อนข้างที่จะฝุ่นเยอะ ป้าพวงเนี่ยอาจจะไม่ได้มาทำความสะอาดนะครับ และในตอนต่อไปมีชื่อตอนว่ามือปืนนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่เขาเป็นมือปืนและต้องการจะเลิกนะครับผม แต่ว่าด้วยความที่การที่คนเราเนี่ยขึ้นไปอยู่บนหลังเสือแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะกระโดดลงมาได้ง่ายๆ เพราะว่าอาจจะถูกเสือกัดนั่นเอง ซึ่งตัวมือปืนตัวหลักของเรื่องนะครับ เขามีลูกเมีย ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยต้องการจะเลิกเป็นมือปืนนะครับ แต่ว่าก็มีกลุ่มคนเนี่ยที่ต้องการจะตามล่าตัวของเขา แล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านโชคดีหลังนี้นะครับผม ซึ่งคนที่มาตามล่ามือปืนนี้ อาจจะได้เจอกับดวงวิญญาณของแก้ว หรือวิญญาณที่อยู่ในบ้านโชคดีเนี่ยมาหลอกหลอนเข้านะครับ มาลุ้นกันว่ามือปืนที่กลับใจแล้ว จะถูกวิญญาณที่บ้านโชคดีนี่เล่นงานหรือเปล่านะครับผม และในตอนมือปืนนะครับผมก็จะเป็นตอนก่อนจบแล้วนะครับ เพราะว่าเหลือเพียงแค่สองตอนเท่านั้น ใกล้จะถึงบทสรุปของซีรีส์บ้านโชคดีเดอะซีรีส์แล้วนะครับ ยังไงก็ติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะครับผม สามารถรับชมบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ได้ สดๆ พร้อมๆกันทางช่องไทยรัฐทีวีกด สามสิบสอง เวลา สามทุ่มครึ่ง ออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์ หรือสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง YouTube ช่อง ทวินเฟลม เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
จะรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ